สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งครับ กับผม ART KK4 ครับ กับรายการเปิดบล็อกโชว์กาวนะครับ วันนี้มากับ การ์ดสะสม สาวๆของจีนอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกล่องไม่ 6ก็7หรือ8นั่นแหละ <laughs> volume นะ โอเค ก็เป็นกล่องสีแดงนะครับอันนี้ ผมก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ข้างในกล่องมันได้อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ โอเค อันนี้ผมรีวิว ต่อจากทำคลิปต่อจากไอ้กล่องสีดำเลยนะครับ เพราะว่าได้มาพร้อมกัน อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็อาจจะมีเสียงฝนตกฟ้าร้องบ้างนะครับ เพราะว่าทำคลิป2ตัว พร้อมกันเลยอ่ะ เหมือนเดิมเนาะเราเปิดมา ผมว่าอันนี้น่าจะได้แบ่งเป็น ฝั่งละ15เหมือนเดิมเนาะ โอเคอ่ะผมลืมไปยังไม่ให้ได้ดูข้างหลังโอเคข้างหลังประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะมีเรื่องอะไรเนี่ย Fate Girl Order Fate Stay Night Love Live Overlord Star อะไรเนี่ย Star Twin เหรอ โอเค No Game No Life โหแล้วก็เป็นภาษาไอ้นั่นหมดเลยผมก็ไม่รู้อ่ะโอเค เพื่อการเสียเวลามา เปิดเลยเปิดเลย อ่ะลืมวัน กล่องหนึ่งได้ไหร่เพื่อนๆจะได้รู้กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคฝั่งละ30ไอ้ฝั่งละ15รวมเป็น30ซองโอเค นี่เลยเดี๋ยวไว้งี้ก่อนโอเค เริ่มเลยเนาะ เสียเวลา ชึบ ตัวนี้ตัวผู้ชายนะครับไม่ใช่ผู้หญิง แต่ก็ไม่มั่นใจนะว่ามันมีพี่สาวกับเนี่ยน้องชายเนี่ยอันนี้1 2 3 4นี่น่าจะเป็น5แฝดหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยว ข้างหลังอ้าวมีแค่5ใบด้วย ไม่มีนะครับโอเค กล่องนี้ SR ใบเดียวแล้วก็ที่เหลือเป็นแรโอเคต่อครับ มี5ใบนะ ชึบ1 2 3 4โอเค SR เนาะ ต่อ ชึบ1 2 3 4มาเป็น SSR เลยใบแรกนะครับ SSR ใบแรก ชิงโอเค ใบหนึ่งครับ ต่อครับ ชึบ1 2 3 4เป็น SR ครับ ต่อครับ 1 2 3 4 5แฝดนะครับ อันนี้มาจาก5แฝดแน่นอน โอเคเป็น SR ครับ ซองนี้ให้แร4 SR 1 คือถ้าไม่ใช่เป็น SR ก็เป็น SR เลย นะครับ โอเค ต่อครับ 1 2 3 4เป็น SR ครับ1ใบ ต่อครับ 1 2 3 4เป็น SSR ครับ นี่ โอ้สวยวิ่งวิ่งเลย โอเค ต่อครับ 1 2 3 4เป็น SR ครับ อันนี้น่าจะเป็นเฟสเนาะ เป็นไอตัวโล่อะ โอเค ต่อครับ 1 2 3 4 SR นะครับ 1 2 3 4ครับSR อีกแล้ว1 2 3 4 SSR ครับ วิ่งเลยสวยมาก3ใบนะครับโอเคต่อครับ1 2 3 4เป็น SR ธรรมดาครับ ชิบ1 2 3 4อันนี้เป็น SR ธรรมดาครับอันนี้5แฝดแน่นอน โอเค ชิบ1 2 3 4 SR ครับ1 2 3 4 SSR ครับโอ้โหมาเรียครับ นี่ครับจากหนุ่มทอผ้าสาวคอสเพย์ครับโอ้โหสวยนะ1 2 3 4ครับโอเค ต่อครับ1 2 3 4โอเค SR ครับ1 2 3 4 SR ครับ 1 2 3 4 SSR ครับ นี่จากเรื่องอะไรเนี่ย ไม่มั่นใจ นะครับ โอเค ต่อครับ1 2 3 4โอเค ต่อครับ1 2 3 4โอเค SR ครับ ต่อครับ1 2 3 4นะครับโอเค SR ครับ ต่อครับผม ชุบชุบชุบยาวๆกันไปนะครับ1 2 3 4เป็น SR ครับ ตอนนี้ SR กี่ใบเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ใบนะครับ โอเค ชุบ1 2 3 4ครับเป็น SR ครับ เหลือกี่ซองเนี่ยเหลือ5 6ซองครับ ต่อ1 2 3 4ครับSR ครับ ต่อครับ1 2 3 4SR แบบนี้ครับ ยาวๆกันไป1 2 3 4ครับ SR ครับ1 2 3 4 SR ครับอันนี้ก็น่าจะ5แฝดเนาะ เหลือ2ซองสุดท้ายครับ สองแรก1 2 3 4 SR ครับ ซองสุดท้ายแล้วครับ1 2 3 4 SR ครับโอเค ก็บล็อกนี้ก็ได้ SR 6ใบนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น SR แล้วก็ แรครับโอเค ก็สำหรับบล็อกนี้นะครับก็ อาจจะได้ของตามนี้หรือว่ามากกว่านี้นะครับเพราะว่า มันน่าจะมี ระดับ ที่ดีกว่านี้เปล่าผมไม่มั่นใจ นะ น่าจะมี ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมนะครับช่อง ART KK4 นะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหา บล็อกมาเปิดรีวิวให้เพื่อนๆดู อีกนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จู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 